สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่พิมพ์จะพา เอฟ ซี ไปทำบุญเด้อ จะพาไปวัดหลวงปู่โตเนาะค่ะเนาะอยู่โคราชพุ่นล่ะจ้ะ ตอนนี้ก็มาฮอดขอนแก่นแล้วจ้ะ เทิงจะบอกเลขโชคเลขหมาน แม่บัวเพิ่นถูกซุงวดจ้ะเพิ่นส่งมาให้แม่พิมพ์เบิ่งแล้วเด้อจ้ะแม่พิมพ์จะลงให้เป็นแนวทางก่อนเนาะ ก็สิได้โชคได้หมานนำกันจ้ะ หาเงินโชคเงินหมานไปทำบุญก่อนมื้อเนาะพระอุทิศเนาะ
เออไป หากินข้าวนอกบ้านตัว ทำกินข้าวนอกบ้าน
ไปเยี่ยมไปยามคุณยายก่อนสิปีใหม่แล้วย่านไปไสบ่ได้จ้าก็เลยฟ้าวมาก่อน ไปขอพรขอโชคใหม่เนาะ งวดสิมานี่สามสิบธันวา
ขอ ขออัน เพื่อ เอฟ ซี นำนี่ล่ะ
ให้ เอฟซีเฮาโชค
เพิ่นโชคเพิ่นหมานนำ
จ้า พอที่ก็ไม่พิมพ์เสร็จแล้วจ้ะมีแต่จะไปหาโชคหาลาภมาฝากเป็นแนวทาง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะเฮาสิได้มีโชคมีลาภนำกันจ้า แบ่งปันกัน
เงินโชคเงินหมานก็ไปทำบุญ
ผู้ใดถูกก็ดีใจนำกันเนาะค่ะเนาะผู้ใด อันนี้ก็งวดหน้าเอาไหมจ้ะบ่เป็นหยังเนาะพออาทิตย์เนาะ
ยัง
พออาทิตย์ก็จะไปหาสอหาผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานแล้วมาให้มื้อนี้ก็ได้เลขดีมาฝากแล้วเด้อจ้ะ มาแบ่งปันกันแล้ว แม่บัวอยู่กรุงเทพจ้ะเพิ่นก็ส่งเลขมาให้แม่พิมพ์ละเพิ่นถูกมาหลายงวดแล้วจ้ะ แม่พิมพ์ก็ซ่อมเบิ่งนี่ละ แต่ว่าเพิ่นน่ะเลขเพิ่นจะมาตอนประมาณเที่ยงๆ แต่ว่าเฮาสิเบิ่งทันนำกันบ่จ้ะ แต่ว่าเพิ่นนี่ให้เพิ่นแนวทางมาก่อนแล้วเลขเข้าสู่งวดหม้องนี้แม่พิมพ์เอ้ยเพิ่นว่า แม่พิมพ์ก็เลยจะลงให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ หาจังใดก็สิได้โชคนำเพิ่นแน่นะสนอกเพิ่นก็ถือมาสู่งวดนี่ล่ะ แต่บ่ทันได้เอามาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งจักเทื่อก็ซ้อมเบิ่งอยู่นี่ล่ะจ้ะ
ยามยาม
เด้อจ้ะเลขเพิ่น สี่เก้าเจ็ดบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยเด้อจ้ะ เจ็ดเก้าเจ็ด แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด แม่บัว เอฟ ซี แม่พิมพ์อยู่กรุงเทพเพิ่นจ้ะแต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าเจ็ดมาคักเพิ่นว่าแม่พิมพ์เอ้ยเพิ่นว่า เจ็ดมา เน้นเจ็ดเลยเพิ่นว่า แต่แม่พิมพ์เลยลงลง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางก่อนเนาะค่ะเนาะ หาได้โชคได้หมานนำกันจ้ะ ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พิมพ์พารวยด้วยเด้อจ้า จังใดก็ให้กำลังใจกันไปเนาะค่ะเนาะแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศกันจังซี่ล่ะจ้า
หาหมอ
ไปหาแต่หม่องเพิ่นโศกกันละมาแบ่งปันกัน วันสิมานี่ก็สามสิบธันวา หกสี่ก็ให้ เอฟ ซี ได้ทุกคนเด้อค่ะเด้อใส่ปีใหม่เนาะ มีแต่หม่องเพิ่นแม่นเพิ่นโศกกันละไปตามมาให้กันแบ่งปันเป็นแนว นี่เด้อจ้าไลน์ที่แม่บัวเพิ่นส่งมาให้แม่พิมพ์เบิ่งเนาะค่ะเนาะ พิมพ์ก็มาให้เบิ่งแบ่งปันกันค่ะ เดี๋ยวสิว่าแม่พิมพ์เว้าเองเด้อนี่ล่ะเพิ่นส่งมาให้จังซี่ล่ะจ้า มีหยังเพิ่นก็ไลน์มาบอกเพิ่นก็ฮักแพงแม่พิมพ์นี่ล่ะกับพ่ออุทิศเนาะ สี่เก้าเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ด บน นี่งวดนั้นเพิ่น ส่งมาให้ก่อนเที่ยง สามห้าสามแปดสามเก้าจะเลขแค่นี้ล่ะจ้ะ วันมาตอนเที่ยงกว่าเพิ่นว่าจังใดเฮาสิได้นำกันเนาะบ้าน เอฟ ซี เอ้ย แต่แม่พิมพ์ว่าคันได้ก็ส่งมาอีกในเด้อว่าซั่นดอกงวดสิมานี่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่านี่เพิ่นให้แล้ว ให้มาต่องวดแล้วเพิ่นว่าฟันธงมาเจ็ดเลยเพิ่นว่า ค่ะผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระอุทิศแม่พิมพ์ในยามมีโชคให้เด้อค่ะ อีกช่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวย จังใดก็ให้กำลังใจกันไปเนาะค่ะเนาะผู้ใดโศกก็ดีใจนำกันจ้าผู้ใด บ่ทันโศกก็งวดหน้าก็จะโศกดอกนะแม่พิมพ์ว่าจังใดก็สิซอหามาให้ ให้ เอฟ ซี แม่พิมพ์ ถูกนำกันตลอดนั่นล่ะจ้า ก็อย่าลืมติดตามเด้อค่ะเด้อเลขผู้ใดที่เพิ่นมาแม่นมาตรงเพราะว่าพอที่แม่พิมพ์ก็จะบ่ไปเอาเลขผู้ใดมาดอกจะมีแต่ไปซอหาเองเนาะพอที่เนาะ
ไปเอาแตะหมองผู้เพิ่นเหลือมา
จ้า ไปเอาแต่หมองเพิ่นถูกอีหลีหมองเพิ่นฝันได้หมองเพิ่น
หมองแม่นๆแล้วได้ไหม
เก่ง จ้ะหมองเพิ่นเก่งให้เฮา
เขาจะไปเอาเสี้ยนนั่นเฮี้ยนผู้ใดก่อนที่เฮาไปอะ
พอแม่แม่ดวง
พนมอีสานแม่แม่ดวงพนมอีสานนั่นแม่นคักนะ
แม่ดวง จ้ะนั่นแม่นคักเพิ่นเก่งเลขเข้าตลอดที่จะแม่ดวง
โอ้ยเพิ่นถึงมาหลายงวดแล้วยังว่าจะไปถามเพิ่นอีก
จ้ะ ก็มีผู้ฮักเฮาหลายอยู่ดอกจ้า เอฟ ซี เพิ่นก็อยากแบ่งปันนำกันเนาะค่ะเนาะ มีแต่ผู้อยากแบ่งปันนี่ล่ะจ้าเฮาสิได้โชคนำกันเพิ่นบ่อันปิดกันดอกจ้า ให้ติดตามเด้อค่ะเด้ออันนี้เลขแม่บัวเฮาเด้อ ก็ เห็นกันมาตลอดแม่บัวก็ติดตามแม่พิมพ์ตลอดแม่พิมพ์ก็ มีหยังก็ไลน์หากันเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เอ็นดูนี่ละฮักกันนี่ละจ้าคือพี่คือน้อง จ้ะขอบคุณหลายๆเด้อนี่สี่เก้าเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ด จ้ะ แล้วก็ล่างแปดห้าแปดหกแปดเจ็ด จ้ะจะได้โศกเสียมานำกันเนาะค่ะเนาะมันก็ให้มาซ้ำนี่ล่ะจ้ะ
ครับ
แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด
สี่สิบห้าสิบ
ไหว้หลวงปู่โตเนาะ ไปเยี่ยมคุณยาย ก็จังใดก็ตามต่อเด้อจีเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ